อ่ะมาอยู่กับผมเหมือนเดิมเลยกันในเกมที่มีชื่อว่า Core Keeper part ที่ สาม กันแล้วซึ่ง part นี้เนี่ยเราจะมาลุยเรื่อง Egg Incubator เว้ย ใช่ทุกคนเนี่ย ไอที่ฟักไข่ของเราซึ่งมันต้องมีอืมเนี่ยอิเล็กทรอนิกส์มากมาย ซึ่งใน part นี้จะเป็น part แห่งการเดินทางเว้ยทุกคน ใช่เราจะเดินทางออกไปเอา pickaxe มาเพิ่มหนึ่งอัน เผื่ออันเก่ากูพัง ปะ ไม่ต้องเสียเวลากวงเดินทางเลยแล้วกันเพราะ part ที่แล้วเนี่ยเราเคลียร์บอสไปตัวหนึ่งใช่ไหมมันเป็นบอส slime ยักษ์ทำให้เราได้ดาบนี้มาใครที่ยังไม่ดูไปดูกันได้เลยพอเราได้ดาบ slime มาเนี่ยเหมือนว่ามันจะมีบอสทั้งหมดสามตัวในหนึ่ง map อะนะเราเคลียร์ไปแล้วหนึ่งตัวแปลว่าเราเหลืออีกสองตัว ซึ่งถ้าผมเคลียร์บอสอีกตัวหนึ่งได้ภายใน part นี้เนี่ยมันก็จะดีใช่ไหมเป็นการปลดล็อกของเพิ่มเติม แต่เดี๋ยวก่อน part นี้กูจะทำเรื่องอิเล็กทรอนิกส์ว่ะนะขอหา tin ก่อนแล้วกันเฮ้ยผมคิดไปเองหรือ monster มันเยอะขึ้นวะเฮ้ยพวกมึงมาเยอะขึ้นไปเนี่ย เอ๊ะผมผมผมว่าผมว่าผมคิดไปเองเว้ยอืมจิตปรุงแต่ง ยังไม่น่าใช่เรื่องจริงที่ผมได้เคยบอกไป part นี้เราจะมาลุยเรื่องขวามือกัน และเหมือนว่าขวามือเนี่ยจะมีน้ำค่อนข้างเยอะนะ กูก็ต่อทางกูจะสร้างทางของกูเองเฮ็ดเคไอสัตว์ชายผู้มีความฝัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระเบิดระเบิดเหี้ยเกือบฝันสลายแล้วกูกูไม่รู้กูจะไป ไม่มีใครห้ามกูได้นอกจากทางไม่มีให้กูไปละ เฮ้ยผมว่าที่นี่มันแปลกๆเว้ย ทุกคนคิดเหมือนผมไหมมีไอเห็ดยักษ์ เฮ้ยแล้วตรงนั้นคืออะไรอะ เฮ้ยมันมันน่ามันเริ่มน่ากลัวมา ไม่เป็นไร เฮ้ยลบลบ นี่ เอาจริงๆเนี่ยผมสงสัยตรงนี้มากๆเลยมันดูพิศวง ไม่ได้ไม่ได้หากว่าเรามีความสงสัยเราแค่ต้องหา อะไรวะเนี่ยถ้ำถ้ำดินเหนียวเหรอเคคือดินเหนียวใช่ไหม ผมอยู่ถ้ำดินเหนียวกูล่วงได้ไหม โอเคมันไม่ให้ผมเดินล่วงอย่าขอบคุณมากเพื่อนอืม อืมเฮ้ยอุ้ยอย่าแค่กูหลบไอ้สัตว์เฮ้ย ไม่ดีไม่ดีนิสัยไม่ดี อย่าทำอย่าทำอย่าทำตัวอย่างนี้อุ้ยเจ็บนะเนี่ยเกือบครึ่งหลอดผมว่าเราคนโว้วโว้วชิบผมหลบได้ไงวะ เฮ้ยหลบหลบ ผมว่าเราค้นพบดินแดนแห่งใหม่แล้ววะทุกคนเริ่มมี monster ใหม่นอกเหนือจาก slime ละมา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 ผมจะไม่กลัวกูต้องสู้ต่อดิวะ เรามันนักรบดาบ slime นะเว้ย เฮ้ยนี่คือ tin เนี่ย เฮ้ยใช่จริงด้วยผมว่าใช่ผมว่าใช่ ผมได้มาแล้ว เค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 เฮ้ยชึบ เฮ้ยชึบเพื่อนโจมตีมัน กูเปิดทางให้ ไป ลุมมันกูจะเปลี่ยนยุคสมัยเราไม่ใช่ยุค copper อีกแล้วจะเป็นยุคแห่ง tin ซึ่งใครที่รู้ว่า tin ภาษาไทยคืออะไรบอกผมได้เลยนะ ผมไม่รู้ว่า tin คืออะไร tin มันคือเหล็กป่ะ หรือมันไม่ใช่เหล็กหรือว่าชื่อตายตัวมันก็คือ tin เลย นั่นดิเฮ้ยข้างล่างมีตัวพิเศษแล้วก็มีวิ่งวับมันยังไม่ถึงเวลาของพวกมึงเว้ยมึงรอกูก่อนฝากไว้ก่อนเถอะเฮ้ยผมคิดอะไรออกเว้ย หากว่า monster เล็กๆพวกนี้คือ slime ถูกไหม แล้วบอสใหญ่ของมันก็คือ slime ใหญ่แปลว่าไอ้ตัวพวกนั้นเนี่ยที่มันเป็นเหมือนกอบบินอืมมันคล้ายๆกอบบินบอสต่อไปเราจะเจอกอบบินก็ได้เดี๋ยวนะ คือคุณจะบอกว่าผมบล็อกที่ผมวางกับบล็อกที่ผมขุดไปมันคนละบล็อกกันเหรอ อ๋อมันคือบล็อกดินเหนียวเพราะเราอยู่ในดินแดนดินเหนียวไง เออ เออไอ้ยกูถามแปลกๆเอาไม้มาไม้ไม้นี่จำเป็นจำเป็นอืมไปขุด clay เอา tin มาด้วย tin นี่ก็ของดีเหมือนกันไหนดูซิเราได้อะไรมาบ้างเราได้ Appetite Pants ใช่ไหมอันนี้น่าจะเป็นชุดเพิ่ม mana เกี่ยวกับสายนักเวท Miner Backpack เวลสอง อันนี้ก็เหมือนกันส่วนที่เหลือก็ยังปกติไม่มีอะไรเป้าหมายของเราคือการหา tin เพิ่มเติมแล้วก็สำรวจดินแดนใหม่ๆที่เราจะเดินทางไปกันต่อนะ ซึ่งหากว่าเราเจอบอสเนี่ยจริงๆมันก็ดีเดี๋ยวผมจะลอง เย็บเย็บมันก่อนหากว่าเราไหวเราจะสู้ต่อแต่หากไม่ไหวก็เพ่นเนี่ยเนี่ยวิธีนักรบเว้ยต้องดูเชิงแหล่งขุมทรัพย์ชัดๆเจอแต่อัญมณี นี่ทำไมมันมืดจังเฮ้ย อะไร เฮ้ยของดีเหรอ โอ้ ระเบิดนี้ damage สามเก้าสี่อันนี้ damage น้อยกว่าไม่รู้อะเอาเอาหมดอะ ผมได้แร่ทอง เฮ้ยชิบหายนี่กูมาไกลจนกูเจอแร่ทองแล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ยได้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 ของดีของดี เพราะผมคิดว่าทองเนี่ยก็น่าจะเป็นส่วนสำคัญในการทำพวกไฟฟ้านะ ใช่เพราะว่าทองมันนำไฟฟ้าดีมากเลยถูกไหม อืมไม่รู้อ่ะผมตกวิทยาศาสตร์เฮ้ยกูจะมาหามึงแล้วไอ้กอบบิน มา เออเพื่อนช่วยด้วย เออจ้ะอืมอืมอืมอันนี้มันตัวตีใกล้เออ ค่อยสมน้ำสมเนื้อหน่อยไม่ได้ละผมต้องใช้ระเบิดช่วยว่ะ ต้องเอาระเบิดมา วางหลายๆจุด เฮียกูขุดเองอยู่อ่ะ clay moss ยังมี clay moss ด้วย แล้วก็มีไอ monster นั่นอยู่ข้างล่าง มาผมจะยังไม่ไป จะฟาร์มของอันนี้ให้หมดก่อนชึบ ให้ชึบ ไปเพื่อนโจมตี เออตีมัน ตีมัน สู้ สู้ ผมจะบอกทุกคนเลยว่าผมจะไม่หยุดจนกว่า pickaxe ผมจะพัง ใช่หาก pickaxe ผมพังแล้วผมค่อยกลับเฮ้ย เหมือนเราจะเจออะไรบางอย่างที่ขวามือ ไอ้เพื่อนอย่าเพิ่งหายไปได้ไหม โอเคกูขอคงไม่ได้มาเตรียมสู้ฮึ ฮึ โจมตี อืมอืมอืมเฮ้ยหลบ กูหลบกูหลบกูหลบอะไรโอ้กูกูหลบอะไรของกูอะแล้วเราก็เข้ามาข้างในนี้ ไอ้ตัวนี้เหมือนจะเป็นดินแดนที่มีสลามเลยว่ะ อืม ไม่น่าใช่ดินแดนของบอสตัวใหม่ แต่ไม้เยอะเราควรจะเก็บไม้ไปเยอะไป เอ เอส อาร์ เก็บไม้ อืม อ้า มันตัวอะไรวะนะเฮ้ยทุกคน เฮ้ยทุกคนเห็นเหมือนที่ผมเห็นใช่ไหมกูยังจะห่วงไม้อีกเอาตัวรอดก่อนเอาตัวรอดก่อนเฮ้ยเมื่อกี้ผมกำลัง เอ เอส เอ็ม อาร์ เก็บไม้อยู่ดีๆ เออ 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 โอ้โหเย็ดเข้ โอ้แม่งสร้างเป็นทางยาวเลยเฮ้ยเฮ้ยตัวตัวเมื่อกี้ spooky เกินว่ะ จริงๆนะเนี่ยผมว่ามันน่ากลัวไปเกินไปเราเราเราสามารถสู้มันได้จริงๆเหรอเพื่อน นักสำรวจที่ดีต้องไปหาคำตอบ โอ้โหมันน่าจะลงไปข้างล่างว่ะใครๆคงอยากจะรู้ว่ามันคือตัวอะไร ใช่ไหม ผมรู้ว่าพวกคุณอยากจะรู้มันคือตัวอะไรกัน ผมเช่นเดียวกันอุ้ยอุ้ยโอ้โหตรงนี้มันเยอะอุ้ยจะตายจะตายเฮ้ย เฮ้ยผมเกือบตายขอแอบเรื่อยๆกันทำอะไรกูไม่ได้หรอกกูแอบอยู่กูจะฟาดมึงด้วยสลามนะเว้ยกินน้ำยานี้เป็นการเพิ่มเกราะของเราเฮ้ยกูพร้อมแล้ว เฮ้ยอืมอืมอืม อืม เฮ้ยมา เฮ้ยมันเยอะมันเยอะ เรียบร้อยโอเคมีไหนไหม มา อุ้ยจะตายโอเค อู้หมดแล้วใช่ไหมเพื่อน หมดแล้วใช่ไหมเอาเพื่อนมาป้องกันก่อน เอาเพื่อนป้องกันเราก่อนเฮ้ยดินแดนนี้ค่อนข้างอันตรายมากๆเราต้องมีเกราะที่แบบ ค่อนข้างดีถึงจะมาสู้กับมันได้แบบชิวๆนะ มันไม่เหมือนสลามแล้วไอ้พวกนี้มีสติปัญญา ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ กูต้องโชว์ให้มึงเห็นว่าสติปัญญากูดีกว่าเราขอเดินทางไปขุดแร่ก่อนไอ้วิบวิบซ้ายมือมันล่อตาล่อใจผมมากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสั่นอีกแล้วสั่นอีกแล้วหนีหนีก่อนหนีก่อน ไม่รู้สั่นอะไรกูหนีก่อนกูหนีก่อน การสั่นไม่ใช่เรื่องที่ดี ไอ้เหี้ยประเทศกูเพิ่งแผ่นดินไหวไปมึงอย่าแผ่นดินไหวที่นี่ดิขอบคุณที่ทำถนนให้กูแต่รอบหน้าคงไม่ต้องโอเคทุกคนผมว่าเราได้ของมาพอดีแล้วคิดว่าใช้คำว่าพอดีแล้วกันเพราะว่าเราไม่ได้สำรวจมากกว่านี้นะ ผมคิดว่ามันอันตรายเกินไปในเมื่อเราได้ของมาเยอะแล้วไป เรากลับไปเคลียร์ของกันก่อนดีกว่า โคตรสงบสุขเลยตรงนี้ผมคิดถึงบ้าน ฮัลโหลบ้าน คิดถึงพวกมึงเหลือเกินโอเคเรากลับบ้านมาละมา เรามาเผาแร่กันก่อนผมจะเอาแร่ tin ครึ่งหนึ่งใส่ตรงนี้อีกครึ่งหนึ่งใส่นี่ copper ครึ่งหนึ่งแล้วก็ copper ครึ่งหนึ่งส่วนของที่เหลือก็จำแนกใส่กล่องไว้ซึ่งอันนี้คือของใหม่ที่ผมเพิ่งได้มานะ Chieftain Headdress มันคือ item บวก minion damage อ๋อเหมือนว่าเป็น Necromancer ใช่ไหมอันนี้สามารถ dodge ได้ อืม เอาจริงมันก็ดีนะแต่ว่าผมขอ dodge ไปดีกว่าอย่างน้อยการ dodge ก็ทำให้เราหลบศัตรูได้เก็บไปเราได้ copper มา อือฮึแล้วก็นี่เอา tin bar มาซึ่ง tin bar เนี่ยเป็นของสำคัญในการ craft ของเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าตอนนี้เราจะอัปเกรดโต๊ะกันนี่ tin workbench จัดมาเลย กูเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยละอืม ผิดด้านไหนดูดิอืม โอ้ เฮ้ยมีของใหม่เยอะเลย อันนี้ทิ้งไปไม่ต้องใช้ละยังคงใช้โต๊ะไม้โต๊ะ copper แล้วก็โต๊ะ tin ได้โอเคซึ่งผมรู้สึกว่าตัวนี้จะเป็น copper ใช้ craft ของใช่ไหมเอ้ยผมไม่ต้องใช้มาแล้วด้วยดีกว่ากูเปลี่ยนยุคแล้วอันนี้คือยุคของ tin ว่ะเพื่อนอืมเปลี่ยนตามยุคตามสมัย แล้วก็ music workbench เอาไว้ใช้ทำเพลง meadow block โอ้ไอ้บล็อกเหลืองๆใช่ไหมเฮ้ยผมว่ามันสวยแน่ๆเลยว่ะเดี๋ยวผมขอลองเช็คก่อนนะ ว่าสวยจริงไหม ทุกคนคิดว่าไงหากทุกคนคิดว่ามันโอเคบอกกับการแต่งบ้านบอกผมได้เลยนะ อันดับต่อไป อืม automation เหรอ automation table เอาไว้ค้าอุปกรณ์ที่ complex นี่คือซับซ้อนยุ่งยาก ซับซ้อนยุ่งยากก็ได้นะ ดูซิยุ่งยากยังไง conveyor belt นี่คือสายพาน เราจะมีสายพานมีดิวนี่ไง เราเจอแล้ว ใช่ ต้องมีเหล็ก scarlet bar ด้วย ไอ้พวกนี้น่าจะอีกไกล อย่างน้อยเราก็มีมันตัวนี้แล้ว แล้วก็มีที่ทำเหยื่อน่าจะไว้ตกปลา แล้วก็มีอันนี้ อืม alchemy มันคือโต๊ะเคมีเหรอ น่าจะเกิดกับเคมีสักอย่างหนึ่งอะนะ อืม เดี๋ยวค่อย มันยังไม่ใช่เรื่องของผม เดี๋ยวเราค่อยคิดกันอีกที โอเค มาทุกคน ถึงเวลาลุย step ต่อไปละ ซึ่ง step ต่อไปของเราเนี่ยเราจะทำเกี่ยวกับโรงไฟฟ้า ใช่ เป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้ากันนะ ซึ่งผมคิดว่าอยู่ตรงนี้น่าจะดี ทุกคนคิดว่างั้นไหม ผมว่าอยู่ตรงนี้น่าจะดี อันดับแรกเลย เครื่องปั่นไฟมาก่อนอันนึง อันนี้ก็ดีเหมือนกัน แต่เราไม่มีเหล็ก แล้วก็อันนี้อุปกรณ์พวกนี้ต้องใช้ใช่ไหมอืม ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวขอลองก่อนแล้วกันนะ สมมติผมวางเครื่องปั่นไฟไว้ตรงนี้ ว้าว มึงปั่นไฟให้กู และผมเอาเครื่องนี้ ไว้นี่ มีพลังงาน แต่ถ้าผมเอาไว้นี่ ก็จะไม่มีพลังงานใช่ไหม เคเคเคกูว่ากูเป็นละ สัตว์รอกูแป๊บนึงเพราะงั้นผมจะต่อห้องแบบนี้อืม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 โอ้ยขุดทีเดียวพัง ใช้ได้ว่ะ ของจริงนี่หว่า เฮ้ย ผมว่าสวย เฮ้ย ผมว่าใช้ได้ ผมว่าใช้ได้ เฮ้ย ไม่เลวทางเข้าบ้านเรา electrical wire มันคือสายไฟ เอามาสักอันนี้ก่อน แล้วก็มีสวิตช์ไหม ไหนมาลองใช้ดิ ผมเอานี้วาง มันก็จะเชื่อมไปได้ แล้วถ้าผมวางสวิตช์อืม กูว่ากูตก กูกูตกวิทยาศาสตร์วะเฮ้สวิตช์มันทำอะไรได้วะ สวิตช์ก็มีไฟฟ้าในตัวเหรอ ไหนขอลองนะ สวิตช์ สวิตช์มีไฟฟ้าในตัว ผมใช้ได้นี่ปวดหัวจังเลยวิทยาศาสตร์ ผมไม่รู้แต่ที่แน่หัวการสร้างผมมันบอกอย่างนี้ไว้ทุกคน มา เราจะต้องมาปูพื้นนี้ยังก่อน โอเค ผมว่าอย่างนี้น่าจะกำลังดี ใช่ แล้วผมจะเอาเครื่องปั่นไฟวางไว้ตรงนี้เลย ผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นแหล่งที่ดีที่สุด แล้วก็วางสายไฟเชื่อมมา อ๋อ ผมสามารถเอาพื้นปิดได้เหรอ เฮ้ย ขอลอง ขอลอง ผมมีพื้น อืม ผมกบมันได้ เฮ้ย ใช้ได้ ทีนี้เราก็จะได้เครื่องปั่นไฟมา ผมมีเครื่องปั่นไฟแล้ว และผมก็สามารถโยงสายไฟไปตรงไหนก็ได้ ซึ่งอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยผมจะไว้รอบๆตรงนี้นะ เรามีหนึ่งอย่างแล้ว ส่วนที่เหลือเนี่ยยังไม่มี เพราะงั้นเราคีปอันนี้ไว้ก่อน ไหนๆก็มีละ มา เอาของดีลงมาเลย นี่ เฮ้กูมีใคร กูได้ใช้ น่าจะนานใช่ไหม ผมว่าอาจจะนาน กูทำถูกป่ะเนี่ย เฮ้ย ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยผมคิดว่าผมควรจะมีตู้นี้เพิ่มเว้ย เพราะว่าถ้ามันนาน ผมค้าวันนี้มาเพิ่มอีก อันหนึ่งแล้วกัน แล้วผมก็เอาไข่สีเขียวๆนี่มา ใส่เข้าไป เฮ้ย อ๋อ มันได้ มันได้ โอเค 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 และที่สำคัญเลยตอนนี้ skill ของเรา up ได้แล้วอะนะ มีอะไร เพิ่มโอกาสในการหลบได้ วิ่งไว อันนี้จะวิ่งไวกับเพิ่มโอกาสในการหลบ after standing still เหรอ อ๋อ ผมต้องยืนเฉยๆ ผมคิดว่าผมเอานี้ดีกว่า วิ่งหลบได้ up เข้าไป มีอะไรกู up หมด โอเค ระหว่างที่เรากำลังรอมันฟักไข่ผมว่าเราไปลุยกันต่อดีกว่า ปะ ข้างล่างนี่เลยที่นี่ก็ยังคง spooky อยู่เหมือนเดิมเลยว่ะ เดี๋ยวผมค่อยมาจัดแจงทำความสะอาดที่นี่นะ ตอนนี้ผมไม่ว่างจริงๆหวังว่าข้างล่างจะมีแร่ tin ให้เรา เพราะว่าตอนนี้เราขาดแคลนแร่ tin ไปอย่างมากเลย ใช่ ผมมีแร่ tin น้อยมาก แล้วมันจำเป็นในการ craft ของหลายๆอย่าง ไม่ได้ เฮ้ย โอ้โห กำแพงเต็มไปด้วยระเบิด ล่อตาล่อใจ สะกิดสักทีจะเป็นอะไรไปวะ โอ้โห และเหมือนว่าฝั่งนี้ก็จะมีข้างล่างเหมือนกัน โอเค มีดินแดน clay มา เรามาลอง test ระเบิดนี้กัน มันทำไงได้ Bomberman กูเป็น Bomberman แล้วเนี่ย โอเค สุดท้ายกูใช้มือเร็วกว่า ผมรู้สึกว่าเกมนี้จะมีการแบ่งโซนกันเป็นความลึกนะ ยิ่งผมขุดไปไกลเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งเปลี่ยนโซนไปเท่านั้น ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่ในโซนเหวที่จะมี tin ใช่ไหม หากผมไปลึกกว่านี้ก็อาจจะเจอพวกเหล็กพวกทอง โอเค น่าสนใจมาก แต่ในเมื่อยิ่งลึกก็ยิ่งน่ากลัว ไม่เป็นไร ไม่มีอะไรน่ากลัวกับกูแล้วเอาจริงๆ เฮ้ย โห ไอ้พวกกอบบินนี่ก็อยู่นี่ ฮึ นักสู้พร้อมไหม ลุย กูมาแล้ว เอ้ย มันเยอะไป โอ้โหเหี้ย one shot โอเค เอาใหม่ เมื่อกี้ผิดแผน เมื่อกี้ลืมวางแผนไปหน่อย ตัวกูหายภายในเวลา ห้า วินาที รอบนี้เราลงไปปุ๊บใช่ไหม เจอหลุมศพ เก็บหลุมศพ วิ่งกลับบ้าน ปุ๊บ ไปละ ไปละสัตว์ ผมพูดเล่นเว้ย เอาจริงผมเป็นนักรบ นักรบไม่เคยถอย ชึบ แต่นักรบแอบ กูไม่ถอยไง กูแอบ สู้มัน เพื่อน โจมตีมัน โคตรภาคภูมิใจในการเป็นนักสู้เลยเหี้ยแม่งเลยโคตรอันตราย เฮ้ย เราต้องดูเชิง เฮ้ย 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 กูหนีก่อน เฮ้ย โอ้โหเหี้ยตัวเหี้ยอะไรวะน่าโคตรน่ากลัวเลยทุกคน ผมไม่รู้มันคือตัวอะไรวะ แต่มันน่ากลัวมาก มันกินระเบิดผมด้วย อืมอืมเอาดิ เอาดิ จะตาย จะตาย ถอยก่อน ถอยก่อน ตีมัน ตีมัน อืม อืมโอ้โห เกือบตาย โอ้ เชื่อมันคือตัวอะไรเมื่อกี้ ผมฆ่ามันแล้ว drop lava meat lava นี่คือหนอนใช่ไหม ว่าผมนึกถึงชื่อการ์ตูนเฉยๆ เอาดิ กูฆ่าทั้งครอบครัวมึงแล้วทำไมกูจะฆ่ามึงไม่ได้ ไม่ใช่ว่าผมฆ่าตัวนี้แล้วมันบอกว่านั่นไม่ใช่แม่กู แม่กูคือตัวไอตัวใหญ่ๆนั่น กูไม่ตลก จัด กูไม่ตลก เฮ้ย ระเบิด ตีก่อน ดู อื้อหือ โอ้ มีทางไปต่อ ซึ่งเหมือนเป็น slime เฮ้ยเฮ้ยสั่นอีกแล้ว มันสั่นอีกแล้ว ถอยก่อน โอ้โห เย็ดเค เห็นชัดๆ เห็นต่อหน้าต่อตา นอม the Devourer ผมว่าผมผมรู้ละ ผมเห็นชื่อมันผมว่าผมรู้ละ ทุกคนจำไอ้เครื่องสแกนที่เราซื้อได้กับไอ้รูปปั้นได้ไหม ผมว่ามันไม่ได้เอาไว้สแกนหาคนหรือหาอะไร ไว้สแกนหาบอสตัวอื่น ได้ได้ได้ไอ้นอม เดี๋ยวมึงเจอกู นอมมึงเจอกูแน่ กูพูดกูพูดได้คำเดียวมึงเจอกูแน่ เฮ้ย ผมเจอของดี อยู่ขวาบน เฮ้ยแม่งเอ้ยไม่ใช่ของดีอันนี้ โอเค ขอบคุณที่เปิดทาง สวัสดีครับ นี่คือบ้านคนใช่ไหม มีกับดักไหมเนี่ย Broken Handle มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ มันคือดาบ แต่มันหัก ต้องไปซ่อม โอเคได้เลย เอาของดีที่มึงมีมาให้กูก่อนผมว่าที่นี่แหละ คือแหล่งขุมทรัพย์ของกูแหล่งต่อไปเว้ย กูจะมาเอาของดีที่นี่ นี่คืออะไรอ่ะ มีหนังกระติกด้วยเฮ้ย แร่ทอง ปืน ดาบ copper สองเล่ม แร่ทองอีก เฮ้ย กับดักปะเนี่ย กับดักปะเนี่ย เอ๊ะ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 เจ๊เจ๊เจ๊โอ้คิดเล่นอะไรติงตองแบบ มันคืออะไร instrument มันคือเครื่องดนตรีเหรอผมได้เครื่องดนตรีมา ต้องลองเล่น เออ ก็สนุกดีนะ แต่ทำไม่ได้วะเนี่ย แล้วเราก็ได้ lantern อันใหม่ ทิ้งอันนี้เลย ใส่อันนี้เข้าไป และที่สำคัญกูขาดไม่ได้ เอาโคมไฟมึงมา เอาของตกแต่งมาให้หมด ทุกคน ผมเจอ copper key copper key ไว้เปิดกล่อง เออ ฝั่งซ้ายบนใช่ไหม ได้ เดี๋ยวเราไปที่นั่นกัน มีปืนและสัตว์ ยิงได้ไหม โอ้ยิงได้ โอเค ผมได้ปืน ผมว่าปืนเป็นสิ่งที่ดี ผมจะไม่ดูหมิ่นปืนอีกแล้ว กางเกง ranger อ๋อ เอ้ยน่าสนใจถ้าผมมีของ ranger ทั้งหมดก็น่าก็น่าใส่อยู่นะ ใช่ใช่ใช่ไป ขโมยพื้นด้วย ไม่เรียกโจรให้เรียกอะไรวะเนี่ย โอเค ผมว่าของแค่นี้กำลังดีไปเดินทางกลับบ้านกันก่อน เพราะของเราเต็มละ ผมขุดดิ่งขึ้นข้างบนเลยนะ เพราะว่าที่ warp เราอยู่ข้างบนนี้พอดี ใช่ โอ้ กูทะลุมานี่เลย คงไม่เจอนอมใช่ไหม แล้วเราก็กลับมาถึงจนได้ ดูไข่ซิ อืม ได้ครึ่งหนึ่ง ถือว่ากำลังดี ไป เก็บของก่อน โอเค ผมเก็บของแล้วก็จัดแจงของเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมคิดว่า เราต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ยุทโธปกรณ์ของเรากันหน่อยวะ อืม ใช่ ไอ้พวกนี้เราเริ่มไม่ไหวละ ผมว่าเราลองเปลี่ยนเป็นอันนี้ดูไหม นี่ เรามี Ranger Hood ด้วย Ranger Hood แล้วก็มี Ranger Tunic แล้วก็อันนี้เพิ่งได้มาใหม่ อืม Ranger Pants ผมคิดว่าเราควรจะใส่อันนี้ ฮ่าฮ่าเนี่ยโคตรนักรบไอ้สัตว์อันที่เหลือเราเก็บไว้เลย โอเคเรียบร้อย และในเมื่อที่เราเป็น hunter เราต้องมีอาวุธติดตัวของ hunter อืม damage สองร้อยเจ็ด Damage น้อย ผมว่าปืนดีกว่า ใช่ ปืนนี่น่าจะกำลังดีนะ ทีนี้ผมก็เรียกนี้ได้แค่ตัวเดียวแต่ว่าเรามีปืน ซึ่งเซต hunter ที่เราใส่ไปเนี่ยสามเซตบวกหนึ่ง target ก็คือเราสามารถยิงทะลุศัตรูได้ บวกเจ็ด armor หก armor แล้วก็ห้า armor ประมาณนี้น่าจะกำลังดี เรามาดูซิว่าเราต้องทำอะไรกันต่อไปอะนะ จริงๆเรามีอันนี้ Iron Workbench ซึ่งเป็นขั้นต่อไปของเราต้องมี Iron Bar แต่ว่า Iron Bar ยังไม่เจอเลย ผมคิดว่าขั้นต่อไปต้องไปสู้บอสว่ะ น่าใช่ ส่วนตัวนี้ Explorer Backpack อืมเราสู้บอสตัวไหนได้บ้างเนี่ย เอาจริง Norm ก็น่าสู้ ผมคิดว่า Norm เราสู้ได้ ซึ่งตัวนี้ tin bar กับไฟเบอร์เพิ่มสิบ Inventory เราเพิ่มแค่ห้าผมคิดว่ายังไม่จำเป็นขนาดนั้น เดี๋ยวค่อยแล้วกันไปที่แน่ๆผมขอเอา Copper Key ไปเปิดก่อน มันอยู่ซ้ายมือใช่ไหมไม่รู้อะแต่ผมเดินไปก็เจอเอง กูขอลองปืนเลย อืม ว้าว ว้าวผมว่าดี เฮ้ย กูไม่กลัวละสัตว์กูกูเล่นปืนละ กูไม่ใช่นักรบ แต่กูเป็นนักซุ่มยิง อืมยิงให้หมด ยิงให้เฮี้ยน ไหน ใครหน้าไหนมึงกล้าลองดี กล้าลองดี มึงกล้าลองดี กูจะยิงให้ทุกตัว กูจะยิงให้แหลก กูเป็นมือปืน โอเคไหนลองดิ ชึบ ชึบ เปิดกล่องวู้ lava ring บวก ยี่สิบเอ็ด max health ผมว่าดี Scrap part ระเบิดเหรอไอ้ชิ้นนี่คือระเบิดมือใช่ไหม แล้วก็ของมีค่า แล้วก็ระเบิด ไหนเอามาใช้สิ เฮ้ย โอ้โห เลือดเพิ่ม เอากล่องมึงมาด้วย กุญแจใช้แล้วจะหายไป ต้องหากุญแจอันใหม่ โอเค ได้ กลับบ้านกัน ผมกลับมาแล้ว มา เรามาดูกันต่อ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราจะมีอุปกรณ์ของเราแล้วก็ที่เก็บของใช่ไหม ผมคิดว่าตัวนี้เราต้องวาง ใส่ เราต้องมีของใส่พวกชุดเพิ่มว่ะ กล่องแม่งเต็ม แล้วก็ไอ้นี่เนี่ยมันคือสิ่งที่ผมสงสัยมาก scrap part มันสามารถทำอะไรได้ use to repair item หรอ อ๋อ repair item เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ อืม ผมต้องมีโต๊ะ repair ดิ โต๊ะ repair อยู่ไหน นี่ไง Salvage and Repair Station อืม เอามา กูไม่มีมึงแต่แรกได้ไงเนี่ย จึ๊บ นี่คือโต๊ะเอาไว้ซ่อมของใช่ไหม ผมว่าผมใส่ เฮ้ย มามามากูจะซ่อมของ อ๋อ มันก็เหมือนเป็นการ อันนี้คือการซ่อม ส่วนนี้คือการเขาเรียกว่าไงนะ enchant ใช่ไหม เราจะได้ของดีขึ้น ผมขอนี้ ซ่อม กูเสียอะไรในการซ่อม กูเสียอะไรในการซ่อม อ๋อหนึ่ง scrap part อ๋อ โอเค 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 ส่วนนี้คือ reinforce ใช้สาม copper bar อืม เฮ้ยกูเชี่ยเก่งขึ้นเยอะเลยอะไรวะสาม tin bar หนึ่ง scrap part อืมอู้ โอ้อ๋อโอเค โอเค ส่วนนี้คือของที่เราไม่ใช้ กูมีเยอะเลยเพื่อนอืม อันนี้ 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 ซ้ำกัน ซ้ำกัน อันไหนซ้ำๆเอาไป ไม่ซ้ำใช่ไหมโอเค อันไหนซ้ำๆกูไม่ใช้มึงแล้ว กูไม่ใช้มึงแล้ว โอเค อันนี้ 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 เออแล้วก็ได้ของมา อ๋อ ผม get ละ ก็คือหากว่าเรามีของอันไหนที่เราไม่ใช้หรือว่าเรามีซ้ำอยู่แล้วอะนะ เราสามารถเอาไปชำแหละได้เขียนเลขชำแหละโคตรแย่เลยวะเอาไปแยกส่วน เออ ใช้คำให้มันดูดี เสร็จยัง ใกล้ละ และที่สำคัญเลยเราต้องซื้ออันนี้หน่อยวะอืมผมขอดู Nom เอาจริงเราเอาทั้งสองตัวก็ได้นะสามกับห้าใช่ไหม ก็คืออย่างละแปด นะอย่างละแปดอันนี้แปดอัน อันนี้แปดอัน โอเค อันนี้หนึ่งอัน แล้วก็อันนี้หนึ่งอัน ผมได้ของดีมาแล้ว ผมทำอะไรได้ หากว่าเรากดใช้มัน Scan the world for Nom Deliver consume on successful scan ก็คือหากเราใช้ไปปุ๊บ มันก็จะหายไปนะ อันนี้ด้วยเหมือนกัน ผมคิดว่า Nom เนี่ยเราน่าจะเจอได้ง่ายอยู่แล้ว ไม่น่ายาก เราไม่ต้องเราไม่ต้องสแกนมาก เว้นแต่ว่าเราจะต้องตามตัวมัน ส่วนนี้เดี๋ยวค่อยสแกนเมื่อเรากำจัด Nom แล้ว อ่า เนี่ยเนี่ยการวางแผนว่ะ มาไว้กล่องนี้เลย ผมว่าเราใกล้ได้แล้ว ระหว่างที่เรารอเดี๋ยวผมจะสร้าง โซนอาหารไว้ก่อน ผมคิดว่าโซนอาหารเราควรจะมีว่ะ ใช่ตรงนี้ไหมยังไงตรงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เดินออกอยู่แล้ว เป็นห้องครัวดีกว่า ถึงเวลา renovate วางพื้นให้มันเหมาะกับการเป็นห้องครัวหน่อย อันนี้ผมกั้นกระจกไปเรียบร้อยแล้ว ถ้ามีพื้นแล้วมันจะดูเหมือนเป็นทางเข้า เดี๋ยวผมเดินชน แล้วเราก็ปักไฟไว้ เปลี่ยนกำแพงกันสักนิดสักหน่อย ให้มันเป็นกำแพงทันสมงทันสมัยทำไมต้องพูดคำทรงคำสร้อยวะฮะมันเป็นไรเนี่ย โอเค เอาหม้อมานี่ผมคิดว่าหม้อควรอยู่ตรงนี้ เออ สวยงาม เอาอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับอาหารมาให้กูให้หมด เอากล่องมาด้วย กล่องไว้นี่ แล้วก็เก็บพวกอาหารเราเข้าไป เก็บพืชผักสวนครัว มึงไม่ใช่ เรียบร้อย มีโต๊ะด้วย ในเคโต๊ะแม่งโคตรใหญ่เลย นี่โต๊ะมันจะใหญ่ไปไหนวะ แล้วก็แปะไฟ โอเค สวยงามไหนดูซิผมทำอาหารอะไรได้บ้าง ผมเอาวันนี้มีทั้งหมดเก้าอันใช่ไหมเอาวันนี้มาหนึ่งอันดิ เฮ้ยทำได้ เอาจริงผมก็เป็นพ่อครัวที่ดีได้นะเนี่ยเอ้ยกูเป็นพ่อครัวที่ดีได้ ผมขอหม้อเพิ่ม คุณต้องการหม้อเพิ่ม ได้เคบับมา แล้วถ้าผมเอา heart berry กับ glow berry อันนี้ใส่ heart และอันนี้ใส่ glow tulip กูลองไปเรื่อยแล้ว เฮ้ยยัดเข้ โอ้ มีสเต็ก เพิ่มโอกาสคิ ส่วนนี้ วู glow tulip เฮ้ย สวยงาม อะไรยังไม่ได้ลองอีกอืมพริกกับเห็ดเห็ดเนื้อกับเห็ด โอเค ที่เหลือผมจะเอาอันนี้ครึ่งหนึ่ง ผมคิดว่าผมน่าจะเอา heart berry กับเห็ดนะ heart berry สิบสองอัน แล้วก็เห็ดสิบสองอัน ผมว่าน่าจะดี โอ้ ใส่เข้าไป สวยงาม แล้วที่เหลือผมจะเอาอันนี้ glow tulip สิบห้าแล้วก็เห็ดสิบห้าอัน เดี๋ยวตัวนี้เรากำลังทำอาหารเราก็ปล่อยให้มันทำไปก่อนแล้วนะ ผมตั้งโชว์เฉยๆไม่ได้อยากกิน เฮ้ย อย่าบอกนะมึงเสร็จแล้ว ใช่ไหมเพื่อน โอ้เสร็จแล้วว่ะ เอามานี่ผมทำอะไรได้ ผมได้มาแล้ว กดคลิกขวา เฮ้ยชึบ ว้าว เฮ้ยเพื่อน เฮ้ย achievement เด้งเลย you very first ผมมีสัตว์เลี้ยงตัวแรก เอออ๋อ ผมสามารถ ถือไว้แล้วก็ใช้มันได้ นี่คือ Junior orange slime โอเค orange slime junior มันคือสัตว์เลี้ยงผม กูรักมึง อันนี้ก็ได้มาละ มา เฮ้ย ทุกคน อันนี้มันน่ารักมาก โอ้ โอ้ ชื่ออะไร ชื่อโอลุกมันชื่อโอลุกอะนะ ก็คือมันจะทำให้ผมได้ movement speed แล้วก็ damage เพิ่มขึ้น ส่วนนี้คือเพิ่ม melee damage แล้วก็มีการโจมตีแรงขึ้นกับบอสด้วย เพราะว่าถ้าเราจะตีบอสเนี่ยเอาตัวนี้ไป แต่จริงๆมันต้องอัพเวลใช่ไหมผมต้องเลือกว่าจะใช้ใคร เพราะงั้นที่แน่ๆไข่อีกสองฟอง ไปฟักเลยมึงอะเรียบร้อย ใครที่รู้ว่าสัตว์เลี้ยงตัวไหนดีหรือว่าสัตว์เลี้ยงตัวไหนเป็นยังไงบอกผมได้เลยนะ โอเค แล้วผมก็ได้สองนี้มาเพิ่มเติม ซึ่งอันนี้คือกระจกวิเศษ เออ กระจกวิเศษบอกข้าเถิด ใครงามเลิศอ้อเอาไว้แต่งตัว เอาไว้ตรงนี้ จึ๊บ ใส่สัตว์เลี้ยงเข้าไป อ่า สวยงาม ทีนี้เราก็รอพวกนี้ไปก่อนนะ โอเค คงต้องขอจบกันไปก่อนสำหรับ Core Keeper ใน part นี้ part ต่อไปจะเป็นยังไง อย่าลืมติดตามกันด้วย ซึ่งผมคิดว่า part ต่อไปเนี่ยน่าจะเป็นการเดินทางครั้งใหญ่เลย อาจจะเป็นการสู้บอสนะ ถ้าไหว ถ้าไม่ไหวเราก็ต้องฟาร์มของกันก่อน เพราะ part นี้เนี่ยเราได้ทั้งห้องครัวไงฟักไข่ดูเนี่ย Slime Junior ผมเออโคตรน่ารักเลย ใช่ part ต่อไปเป็นยังไง ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งสำหรับตอนนี้ไม่มีมากขอตัวลาไปก่อน ผมไปละ